สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jeep Sataporn อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่โคราชกันค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็จะไปซื้อกาแฟที่อเมซอนกันนะคะ อเมซอนสาขานี้นะคะ ก็จะร่มรื่นเพราะว่ามีต้นไม้ประดับอยู่เยอะ ตอนนี้เราอยู่เขตอำเภอปากช่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ถนนมอเตอร์เวย์ที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านซ้ายมือเราเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะ เราแวะจุดขายของริมลำตะคองเพื่อซื้ออาหารนะคะ เพราะว่าเราหิวแล้ว ด้านข้างร้านขายอาหารก็จะมีพระพุทธรูปปางประทานพรค่ะ ถ้าเรามองจากด้านหลังของพระพุทธรูปเราก็จะเห็นกังหันลมผลิตไฟฟ้าค่ะ วิวของเขื่อนลำตะคองสวยงามมากค่ะ หลังจากนั้นเรามุ่งหน้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมาค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปไหว้ ท้าวสุรนารีกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมนั่นเอง
ที่ชอบที่ชอบนะคะ โชคดีนะ
ตอนที่เรากำลังจะปล่อยปลานะคะ มีนกกระยางตัวหนึ่งจะมาแอบแซบปลาของเรา
ปลาก็จะมี
มีคนมาต้อน
เฮ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ
เขาใหญ่
กำลังเดินทางไปที่
เออ
คาเฟ่นะครับ
อะไรคือเนี่ย
ที่ไหนนะ
พี่เอาไหมเนี่ยกล่องสอง
อาสนา อาสนาชื่ออาสนานะ
หนูใช้ปากกานะปีเนี้ย
เออไม่ใช่
กำลังจะเดินทางเข้าไปนะครับ
ก็ได้ก็ได้
ทางก็จะเป็นลูกหลังโอ้ยจิ๊บดูนั่น
อืม
อุ้ย
อันนั้นเขาเป็นอะไร
อุ้ยต้นไม้สวยอะ
อ๋อเป็นแบบ
บ้านเขา
บ้านเหรอ
เออบ้านเขา
ก็เป็น เราเข้าไปคาเฟ่ต่อ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ว่าคาเฟ่ที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะ ทางดูทางมาก็ดูแบบดูดีอยู่ เป็นหินลูกรังนะครับ ติดต่อห้องพักชิดซ้าย เดี๋ยวนะ ตรงไปกันขับช้าๆ เจอแล้วนะครับ ประตูเข้า อาสนาคาเฟ่เขาใหญ่
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
กำลังว่าเขา
เฮ้ย นู่นเขาไปทางนู้นกัน
คาเฟ่ อ๋อเป็นแคมปิ้งนี่ อ๋อที่นี่ก็สามารถมา
เอาแล้วเขาไปออก
กางเต็นท์ได้นะ
ว้าว
นี่เขาว่ากางเต็นท์ได้นะตรงเนี้ย
ห้องน้ำชาย
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำดี
มี
สำหรับกลางเต็นท์
เป็นเหมาะสำหรับสายแคมป์นะ เพราะว่ามันอยู่ริมน้ำด้วยเห็นปะ
อ๋อ
ริมน้ำ
ใช่ใช่มันอยู่ริมน้ำแล้วก็
เฮ้ย
มาริม
โ
เนี่ย
น้ำราคาถูก VIP
ห เฮ้ยเขามีอันนี้ด้วยพ่อเหมือนพัดลมอะไรมีท่อออกมาเห็นไหม
อะไรเขาเรียกแอร์ไหม
เออนั่นน่ะ
แอร์เคลื่อนที่
โอ้ย
โอเค เอาถึงแล้วอัศนาคาเฟ่แม่
แล้วร้านคาเฟ่ฉันอยู่ไหน
คาเฟ่ยังไม่เห็นนะครับ
อยู่นู่น
ตอนนี้เราดูพื้นที่รอบๆกัน
ที่จับอันนั้นให้มันเท่ากันปอก iPad
ลานจอดกางเต็นท์อ๋อมันเป็นพื้นที่นี่เป็นเอาไว้กางเต็นท์แม่ถ้าไม่จะมากางเต็นท์ก็
เฮ้ยเขาบอกห้ามขับรถบนถนนนะอ๋อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อ
เฮ้ยหญ้าเขาสวยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราวนกันแล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้มัน เมื่อกี้เหมือนมี อันนี้อะไรอ๋อนี่ไงแม่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อัศดาคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่เขาใหญ่นะ เดี๋ยวซ้ายมา เดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟกินสักแก้วสองแก้วสามแก้วนะ
แก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าแก้วหนึ่งแก้ว
แล้วก็ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะกินอะไรนะ โอเคเดี๋ยวจอดรถกันนะครับ ถึงแล้วนะครับอัศนาคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่แบบ บรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับใน ละแวกเขาใหญ่นะครับ ก็คือรายล้อมไปด้วยธรรมชาติจริงๆตอนนี้ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่แบบมีพื้นที่บริการกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศข้างๆกันนะครับว่าเป็นไงนะครับ ตรงป้ายตรงนี้นะครับมีทุ่งหญ้านะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะโคตรรถค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้มันเป็นบรรยากาศใน ด้านนอกร้านนะครับ มีพื้นที่จอดรถ ได้หลายคันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นที่สั่ง เครื่องดื่มนะครับ ที่ดูต้นไม้ต้นนี้สิ โอ้โหอย่าเพิ่งพ่อถ่ายนี่ก่อน มุมนี้นะครับจะเป็นมุมแบบเหมือนน้ำตกอะเล็กๆนะครับ มุมน้ำตกเล็กๆ แล้วก็ให้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ดู ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ส่งมา ครับผมขอบคุณครับ อะไรนะแม่
อันเนี้ยเป็นเมนูแนะนำ
อ๋อ เดี๋ยวเรากำลังจะไปนั่งรถไฟกันนะครับ มีสมาชิก3 คน
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย